คลิปอะ เอา โอเคหลังจากที่เราตัดคลิปมาในฉากนี้แล้วนะครับ นี่มันก็จะถึงเวลาที่เราจะไปบอก บอกคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วนั้นผมได้ซื้อไอ้ ยู เอฟ โอ นี่มาซึ่งไม่รู้เหมือนกันทำไปได้เหมือนกัน เอ๊ะเดี๋ยวผมขอดูก่อน ยู เอฟ โอ ทำไปได้วะ <coughs> อ๋อใช่ ยู เอฟ โอ ไม่มีในในนี้นี่หว่าเราทำอะไรได้วะเราซื้อมาจากไหนวะ เอาไปว่าช่างเถอะทุกคน นี่เห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะมี มันจะมีในการ อ้าแม่ง ตกใจหมด ขอโทษฉันจะฮะ มันจุด ทุกคนรู้ไงไหม ไอ้ไร่แต่ละอันเนี่ยมันมีอยู่หกอันใช่ปะ ก็ทุกคนดูราคามัน นี่ราคาพืช ไม่ใช่ปุ๋ยดิ ราคาไหนวะ อ่ะผมซื้อปุ๋ยพืชมาจากไหน อ๋อใช่พืชมันหายไปแน่เลย แต่ว่าไอ้พืชเนี่ยน่าจะราคาสักประมาณยี่สิบห้าล้านกว่าๆมั้งไม่ก็หนึ่งล้านเลย ยี่สิบห้าล้านเนี่ยใช่ผมพอจำได้ โอ้โหมันบอกแล้วดูป้ายมันเขียน ขอโทษนะฉันจนฉันฉันต้องการเงินเอาไป อะไรเนี่ยบิลบอร์ด อะไรคือบิลบอร์ด ใครรู้จักบิลบอร์ดก็ฝากบอกมาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เอาจริงๆนี่จะบอกนี่เป็น part สุดท้ายของเกมเนี้ยก็ได้นะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉากจบอื่นจะเอายังไง โอ้ขอบคุณสับปะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปต่อยังไงแล้ว เนี่ยเราต้อง เนี่ย ที่ที่เรายังไม่ได้ซื้อก็มีแค่ไออันนี้เนี่ยแหละ กับ กับไออันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย ไม่ดิตรงนี้เราก็ซื้อครบแล้ว เนี่ยทุกคนเกมมันไม่มีอะไรทำแล้วอะ ยกเว้นอาหารแมวนะอาหารแมวไม่เกี่ยว หากจบอื่นอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะบอกว่าคลิปนี้เป็น part สุดท้ายแล้วก็ก็ได้นะ แต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่ได้สำรวจคือไอ้พวกนี้เนี่ยแหละ งั้นคลิปนี้เรามาทำให้จบๆกันเลย ชั้นใต้ดินอยู่ไหน ฮัลโหล ชั้นใต้ดินนี่ ใต้ดิน มีชั้นใต้ดินอยู่แถวนี้ไหม อ๋อใช่นั่นไงชั้นใต้ดินไป let's go เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันยังเหลือช่องฉากจบอีกสองช่อง ถ้าเกิดน้องล่าถ้าเกิดน้องล่าไอ้พวกนั้นได้ครบแล้ว ก็คือจบเลย จบแบบรอเกมอัปเดตก่อนแล้วค่อยมาเล่นอ่ะแบบจบแบบจบเลยอ่ะ <coughs> หรือเกิดแบบนี้เขาอัปเดตแค่นี้แล้วก็ก็นับเป็น part สุดท้าย ต้องใช้กุญแจ โอ้อะไรครับเนี่ย Hello sir เดี๋ยวพี่อย่ามาแต่พูดโจรบุกบ้านผมพี่โจรบุกบ้านผมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมตายพี่ พี่ครับโจรบุกบ้านผมพี่อย่ามาแต่พูด พี่ครับ พี่ ไอพี่เงียบหน่อยผมจะไปฆ่าโจรมันมันบุกป่าป่าผมเดี๋ยวไม่ใช่พระป่าพระป่าเดี๋ยว เดี๋ยวหยุดพูดหยุดพูด พระป่าผมมันจะตายเร็วพี่ให้พี่พูด เออผมรู้ เร็ว เร็ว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  พระป่าหนูเป็นไรไหม พระป่าหนู อ๋อสงสัยไม่มีอะไรหรอกสงสัยผมแค่ตาฝาดอะมั้ง <coughs> เอ๊ะหรือว่าผมไม่ได้ตาฝาด หรือว่ามันไปแล้วหรือว่ามันเปลี่ยนนิสัยทำให้bloppaผมแบบนี้ อะไรครับเนี่ย <laughs> เออขำตัวเองเมื่อกี้แม่งโวยวาย <laughs> เอาเป็นว่าเราไปกันเถอะ ไปสำรวจชั้นใต้ดิน เราหวังว่าพี่เราเข้าไปคนนั้นแล้วพี่คนนั้นจะไม่พูดมากนะ ถั่วอบ อะไรคือถั่วอบ It's me Mario Uncle item นี่คือฉากจบแน่ๆผมว่า งาน อืม ซื้อ อืม เดี๋ยวอย่าพูดมากครับ เออไอฉากตอนนี้เหมาะกับการเป็นหน้าปกเหมือนกันนะ เดี๋ยว ขยับไม่ได้แม่ง อีแก่นี่ อย่าพูดเยอะ เงียบปาก เงียบ เงียบเดี๋ยวนี้ ลุง ลุงครับลุงช่วยเงียบหน่อยได้ไหมครับผมจะไปเลี้ยงbloppaต่อ จะเอาไงครับปืนพกไม้แบตหรือว่า เอ้ยไม่ใช่ไม้แบตดิไม้อะไรวะ เบสบอล เรียกไม้เบสบอลนะอาจจะถูก กูจะเอาอันไหนครับสองเนี่ยกูจะเอาอันไหน กูจะเอาอันไหนครับ ลุงตอบผมหน่อยสิ ทีนี้ไม่ตอบไปนะ ลุงเอาอันไหนสรุปอะ เอาปืนลูกซองใช่ไหมครับลุง ครับผมครับ เดินออกแบบ จี ที เอ วี ฮะ อ๋อ โอ้ทุกคนคิดเหมือนผมไหม มันต้องมาคอนเซปต์เดียวกันกับกับ กับไออันนั้นไง <coughs> เยอะจัด อืมไอไอเทมนี้มันน่าจะเหมือนกับฮางเองูยาในแมปเนี้ยฟลอป้านะ ฮางเองูยา นาน นานมากๆ ทุกคนกอคลิปเอาเลยนะครับ จังหวะนี้ผมไม่ค่อยอยากตัดสักเท่าไหร่ เพราะไงน่ะเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันสิ คือผมต้องนั่งจบคลิปมาจากผมก็ต้องอัดคลิปใหม่ แล้วผมก็ต้องไปตัดต่อให้มันติดกัน โอ้ เป็น เป็น เป็นล้านเลยเหรอพี่ ไม่ดี ต้องเป็น เป็นร้อยล้านเลยเหรอพี่ ถ้าแบบนี้สิ ปลาหมด เออ ทุกคนรู้ไงไหม ผมเจอไงบางบางอย่างด้วย เห็นไหม เห็นไอ้ตรงที่ผมชี้ไหม ทุกคนเห็นอะไรแบบเห็นไหม ผมก็ว่ามันมีคนอยู่ในเซิร์ฟหลายคน ทุกคนเห็นไหม แต่ว่าผมก็สงสัยว่าพวกเขาหายไปไหนหมด ที่แท้เขาอยู่ เขาอยู่ตรงนี้กันนี่เอง ตกปลาดีกว่า วิว แต่ทุกคนดูนี่ผมจะแสดงอะไรให้ดู มามามี่ ทิ้งร้านแมวฉันขอแนะนำขายปลาก่อน อู้ พันล้านเลยเหรอ เกินปุยมุ้ย พันล้านเขาฟาร์มกันยังไงวะ เขาที่ผม ก็คือเขาจะไปหาเงินพันล้านมาจากไหนกัน เจอโนโจบะเอ้ยไม่ใช่ พูดอะไรไหม เออ โอ้ขอโทษ ใช่ไอ้นี้แหละทุกคนไม่ได้หายไปไหน เนี่ยไอ้พืชเนี่ยผมซื้อมาหกอันเนี่ย ซื้อในราคายี่สิบห้าล้านบาท อันนี้เอาไปตั้งโปรไฟล์ดีไหม เอาไปตั้งเป็นโปรไฟล์ดีกว่า อ่ะ <coughs> ถ้าเกิดมันนานขนาดนี้มันก็น่าจะได้ หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ สนุกหมดเวลาสิ สนุกหมดเวลาสิ แล้วสรุปไอ้ถั่วนี่ทำอะไรได้ ถั่วเขียวของชายชาตรี ช็อตกัน นี่ยิงกระสุนทะลุกำแพงอย่างตึงของจริงของจริง วู้ คือลูกศร เอ บี พี เก็บเงินซื้อไอ้นี่ดีไหมเอ้ย ตกใจหมา ไม่น่าสงสารครับ ปลามีอะไรบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวดิ สังเกตดีๆ ปลาทุกตัวเดเทมันจ้องเราอยู่นี่หว่า โอ้ย รู้สึกเหมือนโดนตาหน้าในสังคมเลย สูบไอ้นี่มันดูดน้ำว่าปล่อยน้ำดูดน้ำเนาะ เดี๋ยวดิ ไอ้นี่มันเครื่องดูดปลาไม่ใช่เหรอทำไมมันเป็นตู้กดขนม กดขนมตรงนี้แม่งเลย โอ้ยอย่าตกน้ำสิวะ ตู้ตีตู้ตีตู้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  มิงมิง Nice. เอาค่าเช่ามาไอตูดหมึก สิบเก้าล้านขอบคุณมาก Genius เป็นไงล่ะ อึ้งเลยล่ะสิ ตูม ช่วยหนูด้วย หนูอยากกลับบ้าน หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์เกมนี้ Let me out please let me out let me out please let me out เฮ้ยหรือว่าไอ้ไอ้นี่มันมันเอาไว้ มันเอาไว้ให้กับbloppa <coughs> ใช่ด้วย อ่ะขอบคุณ มาก่อนไอ้พวกเด็กผี อู้ มาก่อนไอ้พวก ไอ้พวกแมว แม่ ทำได้ดีมากเข้ามากินเบียร์เพิ่ม อู้หนึ่งร้อยแปดสิบล้าน โอ้ หนึ่งร้อยแปดสิบล้านหนึ่งตึง ลุงลุงเป็นใครอ่ะ อ๋อโอเคครับผมเก็ตแล้ว ฝึกแมวผมไป ไม่คือเงินผมพอไงอะงั้นหนึ่งจุดสองหกปี อ่ะแล้ว มาตีไง ไม่ใช่นี้ดิ ไหน โอ้ โอ้ อะไรก็ อะไรเนี่ย โคตร โคตรตึง <coughs> คลิปนี้น่าจะนานมากๆเลย นะ When I'm imaging summer ฮะอันนี้อะไร รายการถังเอ้ยรายการถังกลางแจ้งในการที่น่า ฮะ กฎของบ้านนี้เหรอน่าจะใช่ อัปเกรดคันเบ็ดและขายปลาด้วยเงินบู ฮะ ขายปลาด้วยเงิน
อู้อู้เจอเพชรอีกแล้ว แล้ว
เอ๊ะ นี่ผมงงคนเดียวเปล่าช่างเถอะเยี่ยมชมเมือง มัน ความยาก นักเล่นเกม โอเค ปลดล็อกข่าวเรียนอะไร อะไร งูบอกแปลไทยได้แบบเยี่ยมมากๆเลยเยี่ยมมากๆเลยอะ แบบครูสอนภาษาไทยต้องปรบมือแปะแปะแปะเลยอะ ตอนนั้นเขาเป็นคนต่างชาตินะ มาดิพอไหมเนี่ยโจรที่ไหนมาปุ๊บเดี๋ยวยิงใส่เลย เฮ้ย การจะปิดคลิปเลยโอ้แล้วเราก็ไปดูกันก่อน ค่อยปิดคลิป ไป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  ทุกคนจำไอ้คลิปนั้นได้ไหมเอ๊ะไอ้คลิปนั้นผมได้โพสหรือเปล่าใช่ผมได้โพส ทุกคนจำได้เปล่าผมโดนรถชนเนี่ยจากผมก็ปิวเข้าไปในนั้นเลย ผมอยากทำแบบนั้นอีกรอบจัง ได้ไหมไม่ได้เสียว่าไง เข้าไปเข้าไป อาโมกุส ไปตาย We don't care We don't care อุ้ย เกมอย่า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 กดดันอย่ากดดัน อัก หืมไอ้งดพวกนี้แม่ง มันมีใบขับขี่กันบ้างหรือเปล่าเนี่ยถามจริงเถอะ คนในเมืองต้องไม่มีใครมีใบขับขี่ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด วู้ซื้อทันพอดี อ๋อเสียงเพื่อนเพื่อนพี่ผมโทรมาเองไม่ต้องห่วง
พี่พยายามทำให้เร็วที่สุดเลยทำให้
เอาล่ะจบแล้ววันนี้เราก็จะปิดคลิป กัน วัน วันนี้เราจะ ไม่ดิไม่ใช่วันนี้ เราต้องจบคลิปกันแล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะ กดไลค์กับ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ไม่งั้นผมไม่งั้นผมจะ เอา bloppa ไม่งั้นผมจะอดอาหาร bloppa และปลาไปในบ้านคุณ เพราะมันเปรียบเสมือนกับซีโฟงอย่างไร <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า